ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกมมือถือถังซานนะครับ ก็จะเป็นเกมมือถือจากอนิเมะเรื่องตำนานจอมยุทธภูตถังซาน เกมนี้เราจะสามารถจัดทีมได้ทั้งหมด ห้า ตัวละครด้วยกัน ส่วนรูปแบบการเล่นการต่อสู้ของตัวเกมนะครับ เราจะสามารถปล่อย auto ไปก็ได้ หรือว่าจะรอกด skill เองก็ได้นะ ให้เราดูที่หลอด mana ใต้หลอดเลือดนะครับ ถ้ามันเต็มเนี่ยเราก็จะสามารถปล่อย skill ได้แบบนี้นะครับ แต่ผมเชื่อว่าถ้าคนที่มาเล่นเกมนี้ก็น่าจะปล่อย auto กันทั้งหมดนะ เพราะมันสะดวกสบายกว่าการกดเองแอนิเมชันกราฟิกภายในเกมเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการต่อสู้กันให้จบนะ เพราะว่าไอ้บอสตัวนี้ก็เป็นบอสในเนื้อเรื่อง ถ้าชนะเราก็จะได้รับวงแหวนมา แต่เหมือนว่าตัวละครผมตัวแท้งจะยืนไม่ไหวซะแล้วนะครับ แต่น่าจะไม่ใช่ปัญหาอะไรนะ ตัว damage น่าจะปิด damage ได้ก่อนที่บอสจะฆ่าเราตายยกตี้ ตายไหมทำไมมันเหลือเลือดขีดเดียวแต่มันตายนานจัง อ่ะเรียบร้อย พอเราจัดการบอสได้แล้วเนี่ยเราก็จะได้ตัวบอสที่จะมาเป็นวงแหวนให้เรานะครับ ทีนี้มาดูกันในส่วนของตัวละครในเกมกันบ้าง จะเห็นได้ว่าตัวละครในเกมเนี่ยหน้าตาบางตัวละครเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาสักเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าทางเกมเนี่ยเอาตัวละครมาจากเวอร์ชันอนิเมะหรือว่าเวอร์ชันมังงะนะครับ แต่ให้เดาน่าจะเอามาจากเวอร์ชันมังงะนะถึงแม้ว่าบางตัวละครอาจจะไม่ได้เหมือนฉบับเวอร์ชันอนิเมะนะครับ แต่ผมเชื่อว่าถ้าใครที่เป็นแฟนๆเรื่องนี้เนี่ยก็น่าจะพอเดาได้ว่าตัวละครตัวนั้นเป็นใครนะครับ ยกตัวอย่างเช่นวิถีกระบี่เฉินซินคนนี้นะครับผมก็ใช้กระบี่นะ หรือจะเป็นปู่กระดูกก็ได้นะครับ มาเป็นมังกรกระดูกเลย ส่วนสังซานเสียวอูอะไรพวกนี้เนี่ยก็ดูคล้ายๆกับเวอร์ชันอนิเมะอยู่นะครับอ่ะถ้าใครที่ดูคลิปมาจนถึงตรงนี้ผมก็คิดว่าน่าจะสนใจแล้วก็อยากดาวน์โหลดเล่นเกมนี้กันใช่ไหมล่ะครับ ก็วิธีในการดาวน์โหลดเล่นเกมเนี่ยสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปหรือว่าที่คอมเมนต์ปักหมุดก็ได้ เราจะเด้งมาที่หน้านี้นะครับ ให้เราทำการกดไปที่คำว่า download for Android พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราก็จะได้ตัวไฟล์ เอ พี เค มานะครับ ก็ให้เราเนี่ยทำการติดตั้งไฟล์ เอ พี เค นะครับ พอติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้ตัวแอปที่มีชื่อว่า x เจ็ด Game มา ให้เราทำการเปิดตัวแอปขึ้นมา จากนั้นก็ให้เราไปที่ช่องค้นหานะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อเกมได้เลย หรือว่าถ้าใครเห็นว่าชื่อเกมมันยาวไปเนี่ย ก็ให้เราทำการพิมพ์เป็นตัวเลขก็ได้นะครับ พิมพ์ว่า หนึ่งสี่หกสามสาม แบบนี้ แล้วก็ทำการกดค้นหาก็ได้เหมือนกันนะครับ เผื่อว่าใครไม่สะดวกในการพิมพ์ชื่อเกมแบบยาวๆนะ หลังจากนั้นก็กดเข้าตัวเกมมาได้เลยนะครับ แล้วก็ทำการกดดาวน์โหลดติดตั้งอะไรให้เรียบร้อยทีนี้สำหรับคนที่เข้าเกมมาครั้งแรกนะครับผมก็จะเด้งมาที่หน้าลงชื่อเข้าใช้นะครับสำหรับวิธีการล็อกอินโดยใช้เพียงแค่อีเมลอย่างเดียวไม่จำเป็นต้องจำรหัสผ่านเนี่ยให้เรากดมาที่คำว่าลงชื่อเข้าใช้หรือว่าลงทะเบียนด้วยอีเมลด้านล่างตรงนี้นะครับกดเข้ามาแล้วก็จะเด้งมาหน้านี้ด้านบนเนี่ยให้เราทำการกรอกอีเมลของเรานะครับหลังจากเรากรอกอีเมลด้านบนเสร็จแล้วเนี่ยในช่องด้านล่างช่องรหัสตรงนี้เรากดคำว่ารับรหัสนะครับก็จะมีโค้ดเนี่ยส่งไปที่เมลที่เรากรอกด้านบนนะครับให้เรานำโค้ดตรงนั้นมาใส่ที่ช่องกรอกรหัสตรงนี้แล้วก็กดเข้าสู่ระบบได้เลย ทีนี้ต่อไปเวลาที่เราไปเล่นเกมนี้ในเครื่องอื่นนะครับเราก็จำเพียงแค่อีเมลด้านบนก็พอนะเราก็จะสามารถเข้ารหัสเดิมได้ตลอดเวลา เรียกว่าเป็นระบบล็อกอินที่สะดวกสบายมากๆ ทีนี้พอเราเข้าเกมมาได้แล้วนะครับผมก็แน่นอนว่าตัวเกมเนี่ยมันมาเป็นภาษาจีนใช่ไหมล่ะครับเราอ่านไม่ออกแน่นอนนะ เว้นแต่ว่าเราจะใช้ตัวโปรแกรมแปลภาษาในการช่วยแปล ซึ่งวิธีการแปลภาษาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราก็จะทำการถ่ายหน้าจอไปแปลผ่าน Google ซึ่งมันยุ่งยากใช่ไหมล่ะครับ แต่ว่าในตัวแอป x เจ็ด Game เนี่ยเขามีโปรแกรมในการแปลภาษามาให้ในตัวนะครับ ก็วิธีในการเปิดใช้ตัวแปลภาษานะครับให้เรากดไปที่รูปกลมๆ หรือว่าตัวแอป x เจ็ด Game ตรงนี้นะครับกดเข้าไปที่หนึ่งก็จะเด้งขึ้นมาหน้านี้นะ ให้เรากดเข้าไปที่มุมขวาล่างนะครับก็จะเด้งมาที่หน้านี้ ให้เรากดไปที่คำว่าการแปล หลังจากนั้นตรงคำว่าแปลเป็นเนี่ยให้เรากดไปที่ภาษาไทยนะครับ กดดาวน์โหลดให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะ รอดาวน์โหลดสักแป๊บหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับความไวของอินเทอร์เน็ตของเราด้วยนะครับ หลังจากกดดาวน์โหลดภาษาไทยเรียบร้อยเนี่ยก็ให้เลือกเป็นแปลเป็นภาษาไทยแบบนี้นะครับ ทีนี้โหมดในคำบรรยายเนี่ยเราจะสามารถเลือกได้ สาม แบบนะ ใช้แว่นขยายเพื่อแปลหรือว่าแปลแบบการครอบลากครอบนะครับว่าเราต้องการที่จะให้แปลตรงไหนนะ แต่ถ้าแบบสะดวกแล้วก็ง่ายที่สุดเนี่ยก็คือการแปลทางหน้าจอนะครับ พอเลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการจะใช้ได้แล้วก็ให้กดเริ่มต้นไปได้เลยนะครับผมพอผมกดเลือกแบบแปลทางหน้าจอก็จะได้ตัวนี้มานะพอผมทำการคลิกไปมันก็จะแปลทางหน้าจอให้เราเลยอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีในการดาวน์โหลดในการล็อกอินแล้วก็การใช้ตัวแปลภาษาของแอป x เจ็ด Game ทีนี้เรากลับมาดูในตัวเกมกันบ้างดีกว่า ก็เมื่อกี้ผมได้พาทุกคนไปรู้จักกับแนวเกมแล้วนะครับ ว่าเป็นแนวเกมเล่น auto เน้นสะสมวงแหวนสะสมตัวละคร ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าตัวละครในเกมนี้เนี่ยมันมีเยอะหรือเปล่าอ๋อแต่ก่อนที่เราจะไปดูว่าตัวละครในเกมนี้มันมีเยอะไหมเกมนี้เนี่ยมันจะมีระบบ Idle ด้วยนะครับเวลาที่เราออฟไลน์ไปนานๆเราจะสามารถเข้ามาเพื่อรับรางวัลตอนที่เราออฟไลน์ได้ด้วยนะครับโดยที่เรากดไปที่รูปคนนั่งสมาธิตรงนี้นะมันจะเป็นการรับรางวัลที่เราได้ทำการออฟไลน์ไปนะครับยิ่งออฟไลน์นานหรือว่ายิ่งไม่ได้รับของรางวัลนานเนี่ยเราก็จะสามารถรับของจากตรงนี้ได้เพิ่มขึ้นนะครับสามารถดูระยะเวลาว่าเราออฟไลน์ไปกี่นาทีแล้วได้ที่มุมตรงนี้เลยนะครับก็ทำการกดรับไปนะและเราก็สามารถทำการกดรูปดาบตรงนี้นะครับผมเพื่อทำการกดกวาดล้างในการรับรางวัลออฟไลน์ได้เพิ่มด้วยนะแต่ว่าเราจะสามารถทำการกดได้ฟรีเพียงแค่วันละครั้งเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้รับรางวัลแบบในทันทีเนี่ยเราสามารถใช้เพชรในการกดได้นะครับอันนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการรีบในการฟาร์มของตัวละครหาของไปอัพเวลตัวละครนะครับ ทีนี้เรามาดูในหน้าของการสุ่มกาชากันบ้างว่าการันตีเกมนี้เป็นยังไงแล้วก็มีตัวละครเยอะหรือเปล่านะครับก็กดที่รูปคนสามคนตรงนี้นะครับกดเข้าไปทีหนึ่งนะตู้กาชาของเกมนี้เนี่ยจะมีแบบใช้เพชรในการสุ่มนะครับสิบครั้งจะอยู่ที่ สองพัน เพชรหนึ่งครั้งจะอยู่ที่สามร้อยเพชรนะเราก็เห็นได้ว่าการสุ่มแบบสิบครั้งเนี่ยมันคุ้มกว่าเห็นเห็นเลยนะครับเพราะว่าสิบครั้งเนี่ยประหยัดไปถึง หนึ่งพัน เพชรเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าเราสุ่มทีละครั้งครบสิบครั้งเนี่ยเราต้องเสียถึง สามพัน เพชรเลยเพราะงั้นผมก็แนะนำว่าใครที่ต้องการจะสุ่มนะครับเก็บให้ครบสิบครั้งแล้วคอยสุ่มมันจะคุ้มค่ามากกว่าที่เราไปนั่งกดทีละครั้งนะครับส่วนเกมนี้การันตีก็มีนะครับอยู่ที่ สี่สิบเก้า ครั้งนะเราจะได้รับตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ ส่วนตู้กาชาอีกแบบหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นตู้กาชาที่จะใช้แต้มมิตรภาพในการสุ่มนะครับทีนี้มาดูทางฝั่งของตัวละครกันบ้างนะครับตัวละครเนี่ยก็จะมีแบ่งระดับเป็นระดับ เอส เอส อาร์ นะครับผมระดับ เอส อาร์ แล้วก็ระดับ R ที่เป็นสีฟ้านะครับผมแล้วก็จะมีระดับที่ต่ำลงมามากกว่านั้นอีกนะ ถ้าถามว่าตัวละครในเกมนี้มันมีเยอะหรือเปล่าก็ตอบได้เลยนะครับผมว่าเยอะมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่เลื่อนลงไปให้ดูนะครับผมมีหลายตัวมากๆเลยนะอ่ะถึงนี่นะครับก็จะมีถังซานที่เป็นร่างในอดีตด้วยนะครับผมส่วนถังเฮ่าเนี่ยทำโมเดลมาได้เหมือนในเวอร์ชันอนิเมะมากๆเลยนะ และตัวละครในเกมนี้ถ้าเกิดว่าตัวละครที่เราได้รับมานะครับมันมีค่าความสัมพันธ์กันนะครับผมเราก็จะสามารถมาทำการรับพลังโจมตีหรือว่าพลัง เอช พี เพิ่มได้จากตรงนี้ด้วยนะครับซึ่งมันก็จะช่วยเพิ่มค่า ซี พี หรือว่าค่าพลังลบของทีมเราได้ทั้งทีมเลยนะครับผมก็เป็นหนึ่งระบบที่เหมาะในการสะสมตัวละครเพื่อที่เราจะได้ค่าพลังกลับมาที่เยอะขึ้นประมาณนั้นนะและถ้าถามว่าเกมนี้เนี่ยมันแจกเยอะหรือเปล่าผมก็บอกได้เลยว่ามีแจกกาชาเพราะให้เราได้รับตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ มาเล่นแบบ full team ได้อยู่นะก็อ้างอิงจาก ไอ ดี ผมนะครับที่มีตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ ที่เยอะมากๆจากที่จัดทีมอยู่เนี่ยก็มีทั้งหมดห้าตัวละครแล้วนะครับแล้วก็ยังมีตัวละครที่ผมไม่ได้ใส่มาในทีมก็จะมีเสี่ยวอู่นะครับมีตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ที่ผมจำชื่อไม่ได้ว่ามันชื่ออะไรจากในเวอร์ชันอนิเมะนะครับเพราะว่าหน้าตาเนี่ยไม่คล้ายกับตัวไหนเลยนะส่วนใหญ่ต้องดูวิญญาณยุทธเอาว่ามันคล้ายกับตัวไหนนะครับแต่ว่าวิญญาณยุทธของพวกตัวละครพวกนี้ผมดูไม่ออกนะครับแต่นี่เป็นทูตสวรรค์ผมคิดว่าน่าจะเป็นองค์สังฆราชองค์ก่อนปีปิตงนะครับวิญญาณยุทธแบบนี้ทีนี้เรามาดูกันในส่วนของการจัดทีมกันบ้างนะครับก็การจัดทีมในเกมนี้อย่างที่ผมได้โชว์ไปว่าเราจะสามารถจัดได้สูงสุดเพียงแค่ห้าตัวละครนะครับซึ่งการวางตำแหน่งเนี่ยเราก็จะสามารถเลือกวางได้แบบอิสระเลยนะครับผมว่าเราต้องการที่จะวางตัวไหนไว้ในตำแหน่งไหนนะครับก็เกมนี้นอกจากเราจะสามารถทำการวางตัวละครได้ห้าตำแหน่งแล้วนะครับแต่ละตัวละครเนี่ยก็จะมีการแบ่งออกเป็นสายๆด้วยนะครับจะมีสายแท้งสายต่อสู้สายฮิวแล้วก็สายโจมตีระยะไกลน่าจะเป็นประมาณนี้นะมาในส่วนของการอัปเกรดตัวละครกันบ้างนะครับการอัปเกรดตัวละครของเกมนี้เนี่ยทุกๆสิบเลเวลนะครับเราจะสามารถเพิ่มวงแหวนให้ตัวละครเราเพิ่มได้วงหนึ่งนะก็มาดูตัวละครอย่างน้องหลามนะครับหรือว่าเสี่ยวไปไปของผมตอนนี้จะอยู่ที่เลเวลสิบเก้านะครับถ้าผมทำการอัพอีกหนึ่งเลเวลเนี่ยผมก็จะสามารถปลดล็อกวงแหวนที่สองให้กับตัวละครตัวนี้ได้นะครับก็สามารถเลือกใส่วงแหวนร้อยปีพันปีแสนปีอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ผมมีกำลังในการตีได้เพียงแค่วงแหวนระดับร้อยปีเท่านั้นนะผมก็ใส่ร้อยปีให้ไปก่อนแล้วกันนะครับพอใส่วงแหวนไปแล้วเนี่ยนอกจากค่าพลังของตัวละครจะเพิ่มขึ้นและของทีมก็จะเพิ่มขึ้นเนี่ยตัวละครตัวนั้นก็จะได้รับ skill ใหม่ๆกลับมาด้วยนะครับเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าใครที่ชอบเกมแนว Idle จากอนิเมะเรื่องถังซานนะครับเน้นเล่นสะสมตัวละครปล่อย auto จัดทีมเพลินๆเนี่ยก็ไม่ควรจะพลาดเกมนี้เลยนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายนะครับ